หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย วิทยาศาสตร์น่ารู้สำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง แม่เหล็กกันนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน วันนี้ครูฟ้าก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปชมนิทานกันได้เลยค่ะ
นิทานเรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ วันหนึ่ง ที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ลมและพระอาทิตย์ได้มาพบกัน
สวัสดีพระอาทิตย์ วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ คงเป็นเพราะข้าแน่ๆเลย สวัสดีลม แต่ข้าว่าเป็นเพราะแสงแดดอ่อนๆของข้ามากกว่า
ทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน จนในที่สุดก็มีนักเดินทางเดินทางผ่านมาพอดี ทั้งสองจึงตกลงกันได้ว่า หากผู้ใดสามารถทำให้นักเดินทางถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวเขาได้ เมื่อนั้นก็จะได้เป็นผู้ชนะ
ได้เลย มาดูซิว่าเจ้ากับข้าใครจะชนะ ได้เลย งั้นข้าให้เจ้าเริ่มก่อนเลยก็ได้
เมื่อได้คุยกันจบ ลมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน มันไม่รอช้า มันรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ เป่าลมใส่นักเดินทางอย่างแรง ด้วยแรงลมที่แรงมาก นักเดินทางจึงรีบกระชับเสื้อให้แน่นแนบติดลำตัว เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าปลิวสะบัด
โอ้ย ทำไมไม่ยอมถอดสักทีนะ ข้าจะหมดแรงแล้วเนี่ย ได้เวลาของข้าแล้วล่ะ คอยดูนะ
หลังจากนั้น พระอาทิตย์ก็เริ่มลงมือ พระอาทิตย์ค่อยๆเริ่มฉายแสงเจิดจ้าทีละนิดทีละนิด นักเดินทางก็เริ่มรู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆ และพระอาทิตย์ก็ได้ส่องแสงให้จ้ามากขึ้น มากขึ้น ด้วยความร้อน นักเดินทางจึงเดินต่อไปไม่ไหว เขาจึงมาหยุดที่บึงน้ำแห่งหนึ่งพอดี ด้วยความร้อนและความเหนื่อยล้า เขาจึงถอดเสื้อผ้าออก และได้ลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน ดังนั้น พระอาทิตย์จึงเป็นฝ่ายชนะในที่สุด
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโน้มน้าวชักชวนย่อมได้ผลดีกว่าการใช้กำลังบังคับข่มขู่
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะ สนุกไหมเอ่ย สำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องแม่เหล็กกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
แม่เหล็กหรือว่าเหล็กดูดนั่นเอง คุณสมบัติของแม่เหล็ก แม่เหล็กเป็นโลหะชนิดหนึ่งนะคะเด็กๆ ที่สามารถดึงดูดโลหะด้วยกันได้ เด็กๆเคยเห็นไหมคะแม่เหล็ก เด็กๆเคยเล่นไหมเอ่ย อ่า เด็กๆต้องเคยเล่นแน่ๆเลย แม่เหล็กมีทั้งหมดสองขั้วนะคะเด็กๆ ขั้วที่หนึ่งก็คือขั้วเหนือนะคะ ขั้วที่สองก็คือขั้วใต้นะคะเด็กๆ ขั้วต่างกันก็จะสามารถดึงดูดกันนะคะเด็กๆ แต่ว่าถ้าขั้วที่เหมือนกันก็จะผลักกันออกไปนะคะ วันนี้คุณครูมีการทดลองเล็กๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะว่าแม่เหล็กดูดก้อนหินได้ไหมคะ แม่เหล็กไม่สามารถดูดก้อนหินได้ใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นอะไรนะ มาดูช้อนกันนะคะ ช้อนดูดได้ไหมเอ่ย โอ้โห ช้อนดูดได้ใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นไงคะ น่าอัศจรรย์มากเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่เหล็กกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูฟ้าก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันได้เลยค่ะ
เกมค้นหาภาพที่หายไป ปู สิงโต สิงโต ปู สิงโต ภาพถัดไปคือภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพ A ปู ภาพ B สิงโต ให้เด็กๆช่วยกันหาภาพถัดไปนะคะ เริ่มกันเลยค่ะเด็กๆได้คำตอบหรือยังนะ มาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ภาพ B ภาพสิงโตนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ กระรอก ฮิปโป ฮิปโป กระรอก ภาพถัดไป ฮิปโป ให้เด็กๆหาภาพถัดไปนะคะ ภาพ A ฮิปโป ภาพ B กระรอก เริ่มกันเลยค่ะเด็กๆได้คำตอบหรือยังนะ มาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ภาพฮิปโปนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ขวดนม ขวดนม โดนัท ภาพถัดไป ขวดนม โดนัท ให้เด็กๆหาภาพถัดไปนะคะ ภาพ A ขวดนม ภาพ B โดนัท เริ่มกันเลยค่ะเด็กๆได้คำตอบหรือยังเอ่ย มาดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ภาพขวดนมนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันบ้างไหมนะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ภาพถัดไป แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล มังคุด ให้เด็กๆหาภาพถัดไปนะคะ ภาพ A แอปเปิ้ล ภาพ B มังคุด เริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆได้คำตอบหรือยังนะ มาเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ภาพมังคุดนั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมคะ เด็กๆตอบคำถามกันได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่เหล็กกันไปนะคะว่าแม่เหล็กนั้นเป็นโลหะชนิดหนึ่งที่สามารถดูดโลหะด้วยกันได้นะคะ แล้วแม่เหล็กก็มีด้วยกันสองขั้วนะคะเด็กๆก็คือขั้วเหนือแล้วก็ขั้วใต้ หรือขั้วบวกกับขั้วลบนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูฟ้าก็อยากจะฝากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านเด็กๆก็อย่าลืมสวมแมส ล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ แล้วพบกับครูฟ้าใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ